สนับสนุนโดย เครือธนาคารกสิกรไทย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AEC Today ค่ะ วันนี้อังคารที่ 11 กันยายน 2555 ค่ะ ธนาคารกรุงเทพค่ะ คุณผู้ชมสาขาประเทศเวียดนามนะคะ ได้รับความไว้วางใจจากทางธนาคารกลางแห่งชาติ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ให้ต่อใบอนุญาตในการดำเนินกิจการธนาคารไปอีก 99 ปีค่ะ ซึ่งนายชัยฤทธิ์อนุชิตวรวงศ์ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เปิดเผยว่านับเป็นความยินดีอย่างยิ่งที่ธนาคารกรุงเทพสาขาประเทศเวียดนามนะคะ ได้รับความเชื่อมั่นจากธนาคารแห่งชาติเวียดนามมอบใบอนุญาตประกอบกิจการธนาคารในเวียดนามอายุ 99 ปี นับเป็นธนาคารต่างประเทศค่ะที่ได้รับใบอนุญาตเป็นระยะเวลายาวนานสูงสุด ต่อเนื่องจากใบอนุญาตฉบับก่อนหน้านี้ที่มีอายุ 20 ปี และจะครบกำหนดอายุในปี 2555 สิ้นปีนี้ค่ะ ส่งผลให้ธนาคารกรุงเทพทั้งสองสาขาในประเทศเวียดนาม ได้แก่สาขาโฮจิมินห์ซิตี้และสาขาฮานอยนะคะเมืองหลวง สามารถให้บริการลูกค้าภายใต้ใบอนุญาตฉบับดังกล่าว ได้จนถึงปี 2654 ค่ะ การได้รับใบอนุญาตนะคะจนอายุ 99 ปีนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของธนาคารแห่งชาตินะคะ เวียดนามที่มีต่อการเปิดให้บริการของธนาคารกรุงเทพในช่วงที่ผ่านมาด้วยประสบการณ์มากกว่า 50 ปีในประเทศเวียดนามค่ะ ธนาคารกรุงเทพได้รับการยอมรับตลอดจนความไว้วางใจนะคะจากประชาชนและทางการเป็นอย่างดี อีกทั้งธนาคารแห่งชาติสาธารณสังคมนิยมเวียดนามได้มอบรางวัลเกียรติคุณให้กับธนาคารกรุงเทพเพื่อยกย่องความสำเร็จอันโดดเด่นและเป็นผู้นำด้านการธนาคารในปี 2551 จนถึง 2553 ค่ะนายชดิตค่ะเปิดเผยเพิ่มเติมว่าธนาคารกรุงเทพนะคะก็เคยไปเปิดสาขาที่เมืองไส้ง่อนนะคะเป็นชื่อเก่าของโฮจิมินห์ซิตี้เมื่อนานมาแล้วนะคะ 2504 ก่อนที่จะหยุดให้บริการไปเนื่องจากภาวะสงคราม แล้วก็กลับมาอีกนะคะในปี 2535 และสาขาที่เมืองหลวงฮานอยในปี 2537 ค่ะ ปัจจุบันนะคะมีนายธาราบดีซึ้งอดิชัยวิทย์ผู้จัดการทั่วไปสาขาประเทศเวียดนามรับผิดชอบคอยดูแลและให้บริการด้วยความมั่นคงแข็งแกร่งความรู้ความเข้าใจเครือข่ายความสัมพันธ์ทั้งกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ทำให้ธนาคารสามารถตอบสนองความต้องการให้กับลูกค้าทุกกลุ่มได้อย่างครบวงจรครอบคลุมค่ะทั้งลูกค้าชาวไทยที่อาศัยอยู่ในเวียดนามลูกค้าชาวเวียดนามและนักลงทุนต่างชาติที่ต้องการใช้โอกาสในการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน AEC ขยายกิจการสู่เวียดนามด้วยซึ่งธนาคารนะคะมีความพร้อมเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยสนับสนุนในการดำเนินธุรกิจของลูกค้าในเวียดนามให้เป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็เชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจที่ลูกค้าได้ขยายการลงทุนไปยังประเทศต่างๆให้เป็นหนึ่งเดียวด้วยค่ะ